เอาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของการเมืองกันบ้างเมื่อวานนี้ในที่สุดอาจารย์วิษณุเครืองามนะคะก็กลับเข้าไปทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลในรอบ10 เดือนเลยนะในฐานะที่ปรึกษานายกนะคะขณะเดียวกันค่ะแม้ว่าจะถูกสสพรรคเพื่อไทยวิจารณ์แต่ท่านนายกก็ย้ำจุดยืนเลยนะคะสลายสีเสื้อแล้วมาทำงานเพื่อประชาชนกันดีกว่าส่วนกรณีคดี112ของคุณทักษิณชินวัตรนะคะหลายคนจับตาว่าเอ๊ะจะอยู่สู้คดีหรือจะหนีไปต่างประเทศล่าสุดนายกยืนยันมั่นใจว่าคุณทักษิณจะอยู่ไทยเพื่อสู้คดีค่ะ
ครับ
หลังการประชุมครม.นะคะนายกเศรษฐาทวีสินก็ถูกถามหลายเรื่องนะหนึ่งในนั้นคือจุดยืนเรื่องของการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 เพราะมีเสียงวิจารณ์และเชื่อมโยงไปถึงคดีของคุณทักษิณชินวัตรเพราะว่าถูกสั่งฟ้องในคดีนี้ด้วยเนี่ยรวมถึงเรื่องนี้จะไปซ้ำรอยกับกรณีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่เคยเดินหน้าเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมหรือเปล่าเนี่ยนะคะนายกก็ตอบสั้นๆพูดไปเยอะแล้วอ่ะผมไม่เอาเรื่องนี้นะเอาเรื่องอื่นนะส่วนเรื่องของคุณทักษิณนะคะท่านก็มั่นใจว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้ออกนอกประเทศพร้อมสู้คดีเพราะก็ทราบมาจากลูกสาวว่าคุณแพทองธารชินวัตรก็ยืนยันว่าคุณทักษิณสบายดีค่ะ ส่วนกรณีสสพรรคเพื่อไทยอาจจะไม่พอใจที่ไปแต่งตั้งอาจารย์วิษณุเครืองามมาเป็นที่ปรึกษานายกเชื่อว่าเพื่อนสสจะเข้าใจนะคะแล้วก็ฝากให้ดูที่ผลงานและความตั้งใจของนายวิษณุจะดีกว่าค่ะ
ไม่ได้หมายความว่า ทีมกฎหมายพรรคเพื่อไทยจะไม่เก่งนะครับเราต้องการคนเก่งเข้ามาช่วย นะครับส่วนเรื่องจะเป็นสีเสื้อจะเป็นคนละขั้วหรืออะไรเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าเราคำนึงถึงพี่น้องประชาชนเป็นหลักเราคำนึงถึงการขับเคลื่อนของนโยบายหลักของรัฐบาลว่าจะยังไงถึงจะเป็นไปได้ด้วยความรอบคอบผมเชื่อว่าเพื่อนสสในพรรคเพื่อไทยก็น่าจะมีความเข้าใจในส่วนนี้ครับ
ส่วนอาจารย์วิษณุก็ถูกถามเหมือนกันเพราะมีกระแสข่าวออกมาอีกแล้วบอกเนี่ยที่อาจารย์มารับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาเพราะมีดีว่าเดี๋ยวจะได้เปลี่ยนไตที่โรงพยาบาลพระราม 9อาจารย์วิษณุยืนยันนะคะวิข่าวนี้ไม่จริงเลยนะเพราะส่วนตัวไม่ได้คิดจะเปลี่ยนไตคุณหมอก็เห็นด้วยว่ายังไม่ควรเปลี่ยนเพราะถ้าเวลาเปลี่ยนไตอ่ะเราต้องไปกินยากดภูมิต้านทานเวลาภูมิลดอ่ะโรคอื่นๆมันก็จะแทรกได้ง่ายดังนั้นไม่จริงเลยนะคะเรื่องมารับหน้าที่นี้เพื่อแลกกับเรื่องสุขภาพเนี่ย
อุ้ย อาจารย์วิษณุเป็นผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนะฮะเคยเป็นถึงอดีตรองนายกเป็น
โอ้ยทำงาน
อดีตเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเป็นอดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์จุฬาอาจารย์เป็นผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองมันไม่น่าจะมีดิวอื่นพอเข้าใจได้อาจจะฟังได้
ถูกต้อง เดี๋ยวขนาดนี้โอ้โห
ดิวแลกไตที่โรงพยาบาลพระราม 9อันนี้อึ้งจริงๆ
เหลือเกินเลยนะคะต้องยอมรับอาจารย์วิษณุนี่คือทำงานมาทุกรัฐบาลนะว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ
ใช่ครับ
ส่วนความคืบหน้าเรื่องของการนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดล่าสุดคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีสาธารณสุขท่านก็บอกว่าได้หารือกับคุณหมอในกระทรวงแล้วนะคะเดี๋ยวเตรียมจะออกเป็นกฎกระทรวงเพื่อให้กัญชาใช้ได้ในทางการแพทย์เท่านั้นจะกำหนดไปเลยค่ะว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้เดี๋ยวทำประชาพิจารณ์ด้วยซึ่งคุณสมศักดิ์ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีทะเลาะกันกับคุณอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะคะแต่ที่ทำไปเนี่ยเป็นความปรารถนาดีต่อประชาชน เช่นเดียวกับคุณอนุทินค่ะก็ไม่อยากให้มองให้เรื่องนี้ไม่ควรจะมองว่ามันเป็นเรื่องการเมืองนะคำนึงถึงผลประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับดีกว่าค่ะ